จริงๆอ่ะดินเขาจะเป็นสีขาว จริงๆดินเขาจะเป็นสีขาวครับเพื่อนๆดินเขาจะเป็นสีขาวแต่ว่าเราเอามาเผากันให้สุกก่อนนะครับเอามาเผากันให้สุกก่อนรสชาติดินดิบมันมันก็กินเหมือนกับกินดินไปเลยแต่พอเป็นดินที่แบบเผาสุกแล้วมันจะหอมกว่าครับพอกัดไปนี่ได้กลิ่นไอดินนะครับได้กลิ่นหญ้าด้วยได้กลิ่นหญ้าด้วยได้กลิ่นไอดินด้วยแต่ปัญหาเดียวก็คือแต่แท่งอ่ะรสชาติมันจะไม่เหมือนใช่ครับดินครับคุณบิ๊กบอยถามครับดินครับใช่ครับผม ดินแท้ๆนี่แหละครับแต่ต้องเป็น ไม่ใช่ดินหน้าดินนะครับไม่ใช่ดินหน้าดินนะครับเป็นดินพิเศษนะครับรสชาติเป็นยังไงใช่ไหมครับขอบพระคุณครับคุณบิ๊กบอยถามมารสชาติเป็นยังไงครับรสชาติแต่ละแท่งอาจจะไม่เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ก็ฟินกินอยู่นะครับรสชาติแต่ละแท่งจะไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับว่าเมื่อล้านปีที่แล้วอ่ะนับล้านล้านปีที่แล้วอ่ะเขากักเก็บแร่ธาตุอะไรเอาไว้ขึ้นอยู่ว่าเมื่อล้านปีที่แล้วเขาเก็บแร่ธาตุอะไรเอาไว้นะครับรสชาติจึงยังไม่เหมือนกันแต่ละแท่งเหมือนกล่องสุ่มครับ